ต่อไป อ่านะครับโดเรมีซอน มีโดลาซอนมีซอนลาซอนมีซอนนะครับ ต่อไปวรรคที่สี่สิบแปดครับอ่า คล้ายๆเดิมนะครับผม อ่านะครับโดเรมีซอนตามด้วยมีโดลาซอนมีซอนลาซอนมีแตว ควบซอนลาต่อไปวรรคที่ห้าสิบนะครับเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ ลาที่ลาตึนเลนะครับ อ่า ต่อไป มีซอนแตวซอนมีเลโดนะครับ ครับการดีดก็ลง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 ขึ้นลงลงเคยผ่านมาแล้วนะครับต่อไปลาโดเลโดเลลาโดซอนนะครับ สเต็ปเดิมนะครับตรงนี้ลาโดเลโดเลลาโดซอนนะครับลงขึ้นลงขึ้นลงหน้าถัดไปนะครับ ลาซอนลาซอนมีซอนลาโดเลโดลาโดนะครับ นะครับอ่าต่อไปเราก็จะอ่าลงลูกน้อยเลยนะครับผม ลาเลลาโดมีโดเลลาโดนะครับ นะครับตัวเลก็ใช้นิ้วกลางนะครับ ลาโดก็ใช้นิ้วชี้นะครับ มีโดเลนะครับมีนิ้วนางไป เล่นต่อเนื่องกันใหม่ ต่อไปลาเลลาโดมีโดเลลาโดเหมือนกันนะครับ อ่ะต่อไปวรรคที่ห้าสิบหกนะครับ นะครับลาซอนลาเลมีซอนมีเลมีเลโดลานะครับลาซอนลาตามด้วย เลมีซอนมีเลมีเลโดลานะครับอาจจะฝึกช้าๆก่อนนะครับลาซอนลาเลมีซอนมีเลมีเลโดลานะครับอ่ะตรงนี้ เดี๋ยวผมพาฝึกแบบนี้ก่อนนะ เอาแค่สามตัวก่อนนะครับเลมีซอนนะครับ นิ้วจะเรียงกันนะครับลงขึ้นลงนะครับทีนี้เราเพิ่มมาเป็นห้าตัวนะครับ เลมีซอนมีเลนะครับ อ่าห้าตัวนะครับ ต่อไปอ่าเป็นเจ็ดตัวนะครับ เลมีซอนมีเลมีเลนะครับ อ่านะครับต่อไปให้ครบเลยนะครับเก้าตัว เลมีซอนมีเลมีเลโดลานะครับ โอเคนะครับทีนี้เราเพิ่มสายปล่อยมันครับลาซอนลาเลมีซอนมีเลมีเลโดลานะครับ ต่อไปวรรคที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ โดลาเลลาโดมีโดเลโดลานะครับ นะครับอ่าห้าตัวสุดท้ายนะครับมีโดเลโดลาเล่นต่อเนื่องกันครับมีสายปล่อย มีโดเลโดลาต่อไป วรรคที่ ห้าสิบแปดนะครับ ซอนเลมีซอนเลมีลาซอนลามีซอนลามีซอนนะครับ อ่านะครับสเต็ปการวางนิ้วนะครับอ่ะ ซอนนะครับนิ้วนางซอนเลนิ้วชี้นะครับ มีนิ้วกลางมีซอนเลมีนะครับ อ่าวิธีการฝึกเราจะฝึกอ่าแบ่งครึ่งก่อนนะครับ ซอนเลมีซอนเลมีนะครับ อ่าแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อไป อ่ะแบ่งเป็นช่องแบบนี้ก่อนก็ได้นะฮะ ลาซอนลามีนะครับลาซอนลามีนะครับนิ้วนางนิ้วกลางลาแล้วก็มีนิ้วชี้นะครับ นะครับแล้วก็ต่อไปก็มาตรงนี้ ซอนลามีซอนนะครับ ดีดขึ้นก่อนนะครับขึ้นลงขึ้นลงนะครับทีนี้ลองเล่นต่อกันแปดตัวนะครับลาซอนลามีซอนลามีซอนนะครับ อ่านะครับ ทีนี้เราลองต่อกันยาวนะครับซอนเลมีซอนเลมีลาซอนลามีซอนลามีซอนนะครับ อ่าโอเคนะครับต่อไปตรงนี้ฝึกทีละสี่ตัวก่อนนะครับ ดีดขึ้นลงขึ้นลงนะครับทีลาทีซอน นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วชี้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ต่อไปลาทีลาทีนะครับก็อยู่ที่เดิมนะครับ ดีดขึ้นลงขึ้นลงนะครับทีนี้ลองแปดตัวต่อกันนะครับ ทีลาที่สอนลาทีลาทีนะครับ นะครับแบบนี้นะครับทีลาที่สอนลาทีลาทีต่อไปนะครับเอาตัวนี้ก่อนนะครับเลทีเลซอนนะครับ นะครับเลทีเลซอนนิ้วชี้นะครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับเลทีเลซอน ทีนี้ ต่อไปนะฮะเลทีเลซอนลาทีซอนลาช้าๆก่อนนะครับเลทีเลซอนลาทีซอนลา ช้าๆนะครับ อ่ะเลทีเลซอนลาทีซอนลานะครับ อ่าโอเคนะครับทีนี้ลองเล่นต่อกันนะครับตรงนี้วรรคที่ห้าสิบเก้าต่อกันนะครับ ทีลาที่สอนลาทีลาทีเลทีเลสอนลาทีสอนลา ต่อไป นะครับลาเลลา นะครับทีแรกลาสายปล่อยนะครับต่อไปเลเสียงสูงนะครับ นะครับแล้วก็ลาแต้วแล้วก็ ซอลลานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทีนี้ต่อไปวรรคที่หกสิบเอ็ดนะครับ อันนี้จะถอยยาวนะครับลาเลลาควบอ่าลาทีนะครับ ต่อไปควบซอลลา แล้วก็ ควบมีซอนครับ เล่นต่อเนื่องกัน ลาเลลาทีลาลาลาซอนนะครับผม ต่อไปวรรคที่หกสิบสองนะครับ ลาเต้าลาโดเรมีเลเต้าลาโด นะครับตัวแรกนะครับตัวลาลาต่อไปแต้วควบเรมี ต่อไปลานะครับต่อไปโดนิ้วชี้ไปโดเรมีเลแต้วควบโดเล โดเรมีเลแต้วลาโดเล่นต่อเนื่องกันใหม่ ลาแต้วลาโดเรมีเลแต้วลาโด ต่อไปวรรคที่หกสิบสามครับ ซอนเลมีโดเรมีเลโดเลโดนะครับ ต่อไปวรรคที่หกสิบสี่นะครับ เลโดลาเลโดเรมีเลแตวลาโด